สวัสดีค่ะ พบกับช่องพรหมไตรรัตน์พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันในช่วงของหมวดหมู่ topic เรื่องดีๆโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคนในแต่ละวันกันนะคะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเรื่องของโชคดีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์กันค่ะ เรามาดูกันเลยว่าเรื่องดีๆของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครเปิดมาเจอคลิปนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดคุณโชคดีมากๆนะคะ เพราะเราจะมารับพลังงานดีๆรับพลังงานบวกจากจักรวาลเข้ามาสู่ตัวคุณกันค่ะ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ เรามาดูกันเลยว่าเรื่องดีๆโชคดีที่จะเกิดกับคนเกิดวันเสาร์นะคะ คือเรื่องอะไรค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสามไพ่นะคะ โอเค ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่มีความกังวลในการใช้ชีวิตเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เออ หมายความว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทนะคะ สิ่งที่คุณแบบลงแรงทำมาทั้งหมดอะค่ะ มันกำลังจะได้รับการประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเลยว่าบอกเลยว่าดวงดาวนะคะกำลังจะเข้ามาอยู่ในแบบ ที่ทางของคุณให้มันถูกต้องแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่คุณเหน็ดเหนื่อยทำมาทั้งหมดเนี่ยทำไมมันมีแต่แย่ลงชีวิตมันแบบไม่ค่อยโอเคเลย มันแบบเจอแต่แบบปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่จะบอกว่า มันไม่ได้แย่ไปทั้งหมดนะคะ เพราะเร็วๆนี้ปัญหาของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณมีเรื่องในการแบบคดีความอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต้องขึ้นลงขึ้นศาลคดีความเอ่อต้องไปแบบพบเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตัดสินไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเราเก็บหลักฐานแล้วรวบรวมในสิ่งที่ถูกต้องเราทำดีอยู่แล้วอะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องงานนะคะ รู้สึกว่าไม่ว่าจะแบบ เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้นะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเจ้านายลูกน้อง หรือว่าเรื่องงานอุปสรรคต่างๆที่ทำมาทั้งหมดนะคะ การทำเอกสารอะไรก็ตามที่ผ่านมาทั้งหมดอะค่ะ มันจะคลี่คลายแล้วก็ผ่อนคลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้คนของคนที่เกิดวันเสาร์อะค่ะกำลังจะเอ่อมีดวงดาวจับจ้องเขาเรียกว่าเพ่งเล็งให้กับคุณในสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยอดทนทำมาทั้งหมดอะค่ะ จะไม่สูญเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณแบบเหมือนถูกแบบ น้อยเนื้อต่ำใจถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตามที่คุณทุ่มเทแล้วมันไม่สมกับที่คุณเหน็ดเหนื่อยไปอะจะบอกว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่คุณต้องทุ่มเทไปทั้งหมดนั้นนะคะ มันจะไม่สูญเปล่าเลยนะคะ คุณกำลังจะเจอเรื่องดีๆอย่างแน่นอนนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ จากคนที่เขาเรียกว่ามีอำนาจนะคะ มีบารมี มีความแบบภูมิฐาน อีกด้วยนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายเป็นเจ้านายนะคะ เป็นคุณพ่อนะคะ เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นที่คุณคนที่คุณเคารพนับถือจะช่วยคุณผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีความกังวลนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งกังวลนะคะ หรือลองเข้าไปพูดคุย หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่มีความภูมิฐานมีอายุนิดนึงนะคะ จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ เร็วๆนี้นะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไม่ต้องกังวลให้มากเพราะโชคชะตาดีๆเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกรายบุคคลนะคะ สามารถเข้าไปทักหาแม่หมอเตยได้ที่แอปบ้านเขียวเหมือนเดิมเลยเตยจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ในแคปชั่นหรือ description box นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นราคาดูแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ ใครอยากเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะ อยากที่จะทำนายเบอร์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถก็สามารถทำได้เริ่มต้นหลักร้อย เช่นกันนะคะ สามารถแบบใช้เบอร์นานๆ ได้แบบตลอดชีพได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไพ่สื่อจิตเจาะลึกชะตาชีวิต เพราะใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์แม่นเวอร์